น้องฝนมีไอ้น้องจักคน
อ้ายน้องเจ็ดคน
โอ้หลายเนาะเจ็ดคนพุ่นเนาะวันนี้ก็ได้เจอกับน้องฝนอยู่เที่ยงห้อยแล้วเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนเนาะฝนตกเนาะ
โดย โดยอยู่เรือน
อืม มันสุกแล้วบ่หั่น
ยัง
อ๋ออืมก็สบายไปเด้อนึงเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงเฮือนเนาะ
แม่นแหละ
มันเป็นเฮือนส่งแต่เก่าหั่นนะเออสบายดีทุกคนเนาะพบกับซ่องของบลัดเนาะวันนี้บลัดจะพาพี่น้องทุกคนย่างเลาะหมู่บ้านมังคูนเนาะโอ้ยคอแหบพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเนาะฝนตกอากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยขอขอโทษขออภัยเนาะไปทั้งหมดย่างเลาะเลยงัวหลายเนาะกินหญ้าอันแถวๆบ้านเนาะมอมเนาะ
โดย
อู้คอแหบบลัดกะ <coughs> อยากอันนั้นเนาะอากาศเปลี่ยน แข่งฝนแน่เมื่อคืนนี่นอนดึกแข่งฝนเดินเช้ามาครับสีแสบๆคอละเสียงแหบละฝนตกแห้งบ่บางหนึ่งนี่มอม
ฝนตกแรง
อืมนี่คือสีสันบรรยากาศ ภายในหมู่บ้านบางคูนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตตอนนี้น้องม่อมพามาอ่าเล่นน้ำหมู่เพิ่นเนาะหมู่เพิ่นซื้อซื้อหยังว่าน้องฝนบ่
โดย
น้องฝนเนาะโอ้สบายดี คนนี้มันบ่น้องฝนนะ
โดย
โอ้น่าฮักเนาะอ๋อนี่เพื่อนน้องบ่
โดยแม่นแล้วเพื่อนน้อง
อ๋อน้องมอมมาพี่เลยฝนนี่ตากน้องไม่แห้งนะเนาะ
แม่น
อ๋อเดี๋ยวพาบาลัดเข้าไปเบิ่งได้บ่
โดยได้
อืมสบายดี โอ้อยู่นี่เนาะเฮือนน้องฝนเนาะ
โดย
อ๋อได้ยินน้องมอมว่ามีหมู่อีกคนนึงว่าชื่อฝนว่ะอ๋อ
ว่าสิไปขายหน่อไม้แต่ว่าอีแม่ไปแล้วอีแม่ไปขาย
ก็เลย อ๋อ ว่าสิไปขายหน่อไม้
โดย
อ๋อฝนมันตกแบบนี้หันได้สิไปอะไรบ่เปียกใช่บ่
อีแม่ล่ะไปขายแม่
อ๋อแม่ไปขายแล้ว
โดยแม่ไปขายกับเอื้อย
อ๋อแม่ไปขายกับเอื้อยบ่แม่นขี่รถกายบาลัดเมื่อกี้นี่บ่
โดยแม่นแล้วเราย่าง
ย่าง
เราย่างไป
โดยฝนตกก็เรา
อ๋อ
มือละสามโลมือละสี่โลกิน
ย่างไป
หน่อไม้น่ะ
โดย
ขายซื้อข้าวกินมือละสามโล
ซื้อเขาอันสามโลต่อมื้อนะ
โดยบ่มีข้าวแกง
ไล่สามมือหกโล
อ๋อ
หกถุงดูตีก็ได้สามสิบพันไปสองห้าพันซื้อข้าวกิน
โดย
ผมว่าแต่ก้าวว่าจะหาไม้หาเงินได้
น้องมอมเขามันอยู่ที่ไหน
ได้สองสองสังกะสีก็เบิ่งเอาไปมุ่งใกล้ๆพี่โอ้บัดนอนปันลิงขอโทษ
เข้าไป
คนไทย
อยู่แถวนั้นแหละ ว่าตัวบอลหันบอลตีนะเนาะตีพาตีมีดใช่เนาะ อืม
อันนี้ก็ได้เขาพอได้เขากินแมลง
โดย โดย พอน้องฝนเพิ่นเฮ็ดนายิงป่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นนายิงป่าแล้วก็เฮ็ดน้ำไม้แห้งน้ำเนาะ
โดย
อ๋อดูมันเลย น้องฝนกัน น้องฝนก็ไปหาหน่อไม้อยู่บ่
ไป
หาหน่อไม้แห้งอยู่
อ๋อไปหาน้ำแห้งเนาะ
กินเขาเพื่อนนั่นแหละส่งลูกเขา
โดยโดย อืม น้องฝน ยังเข้าโรงเรียนบ่นี่
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกเลย
โดย
ออกไวแท้
ออกยังคาดเขินอึดหิวเลยนะ
โดยโดยอ๋อ
บ่ชโง่เฮียนมีแต่อาย
เรียนห้องใดน้องฝน
ห้องปสามแต่ว่ายังบ่เป็นนะครูเสียคืนเอา
เรียนฮอดปสามเนาะอ๋อ โดย น้องฝนเรียนฮอดปสามเนาะอ๋อ
โดยปสาม
โอ้ดีดีดี คือน้องมอมนี่ น้องมอมนี่แล้วแล้วน้องมอมนี่ปหนึ่ง
น้องเว้าบ่เป็น
ปหนึ่งก็บ่เข้าเลยแม่นบ่
โดย
เขาสามมันน้องเป็นเบิดเสือผมเป็นผู้โสดคือกัน
อ๋อโดย โดย
คนก็สู้เมีย
น้องฝนน้องฝนน้องฝนมีไอ้น้องจักคน
เจ็บ
ไอ้น้องเจ็ดคน
โอ้หลายเนาะเจ็ดคนพุ่นน่ะ
โดย
อ่าโธ่
ได้เลี้ยงเขาทำคนเลี้ยงตาย
โดย น้องฝนเป็นคนที่เท่าใด
บ่ฮู้ว่ามันที่เท่าใด
เป็นลูกคนที่เท่าใด
คนที่
ที่
น้องฝน
สี่
ที่สี่
ลูกคนที่สี่เนาะอ๋อ
โดย
ผู้หญิงจักคนไอ้น้อง
ยิงสี่
ผู้หญิงสามผู้หญิงสามบ่
ยิงสี่อ่ะ
หญิงสี่เนาะอ๋อ
เออ
ใช่ สี่บ่ยิงสามเนาะ
สามไอ้มอนเชอะค่อยเชอะ
สามใช่สี่ นั่นแหละ
มันผู้น้อยน้องร้อยนะ
โดย ผู้หญิงสามผู้ชายสี่เนาะ
โดย
อ่าตัวไอ้น้องหลายคนจนบ่จื้อกันเนาะจนบ่อยากจื้อกัน
<laughs> แม่นแหละ
<laughs> โดยโดยโดยอ๋อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวฝนเนาะได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมานะ อ่าทาง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่า อ่าให้ไปถ่ายคลิปน้องฝนแน่เนาะบลัดก็เออก็เลย
โดย
ให้น้องม่อมเนี่ยพามานะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็มื้อนี้ก็ได้เจอกับน้องฝนอยู่เที่ยงห้อยแล้วเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนเนาะฝนตกเนาะ
โดยอยู่เฮือน
อืม น้ำขุ่นบ่น้ำขึ้นหลายบ่
โอ้ถูกครัวแล้ว
น้ำขึ้นอยู่
ท่วมครัวแล้ว
โดย
อ๋อ
ให้เจ้าของก็เป็นเบิดคนหนึ่งหรือเปล่าติ๊กแล้ว
โดยโดย
โอ้
เจ็ดคนไอ้น้องเนาะอยู่นำกันในเฮือนหลังเดียวนี้
โดย
อ๋อเนาะ เก่าเก่าทางพ่อแม่บัดนี้
โดยแม่นแหละ
บัดนี้น้ำมาไปตักบ่อนเดียวกันแม่นบ่ตักอยู่ป่าบ่อนนั้นกายเฮือนน้องม่อมไปแม่นบ่
โดย
น้ำกินน้ำหยังฮะ
โดยแม่น
อืมบัดอาบได้อาบอยู่ไสน้องอาบอยู่ไส
ก็อาบอยู่น้ำห้วยนะ
อาบอยู่บนห้วยหั่น
โดย
ช่วงนี้น้ำเซขุ่นเด้เนาะ
โดย
อืมหาอยู่หากินน้องถนัดด้านใด
เนี่ย มันไปทำไมเนี่ยตาราง
แบบตาจ้าน่ะช่วยจ้าหัน
เอาก็หากินแบบหน่อไม้ผักหญ้า
อ๋อหาเก็บผักข้างนอกมันบ่
โดย
แต่ละวันเนาะซ่อนปูซ่อนปลาเป็นบ่
เป็นอยู่
อ๋อตึกสะลุงเป็นบ่
ก็เป็นตุกสะดุงแต่ว่าบ่มีสะดุง
อ๋อแต่ซ้อนนี่มีอยู่อุปกรณ์ซ้อนแมันบ่
โดยซ้อนก็เป็นซ้อน
อ๋อสวิงมีแมันบ่
มีแต่ว่ามันหาด
มันจะขาดแล้ว
โดย
อ๋อ โดยโดยเอ้ามื้อหน้าเด้อมื้อหน้าพาบาลัดลงไปซ้อนเด้อ
โดย
น้ำคุณคันว่าฝนบ่ตกแห้งตะแลงเนาะลงไปเนาะ
โดย
น้ำคุณนี่ซ้อนกุ้งซ้อนหยัง
เออพอได้กิน
อืมได้หลายแล้วเอามาอ้อมาลามกิน อ๋อมาลามกินแซ่บได้
โดย
เนาะ
แม่น
มันคุ้นในป่ามันเข้าแคบเลยมันหากินไส้เดือนนะ ป่ามันหากินหากินไส้เดือนหากินตักแตน
เออแล้ว
เนาะ
โดย
ฝนตกไหมน้ำขุ่นไหมวันนี้น่าจะโอเคจิโร่นี่ออกแล้วประจักเนาะ
โอ้คิดว่ามันขึ้นขึ้นมันบื้อได้
ออกอยู่
คำมันขึ้นมันมืนเนาะ
เออได้ความมันนำน้ำท่วมพิมพ์มาชักเอาเหือมาหาเก็บ
อ๋อ สับเจียวเนาะวันนี้เนาะ
เออเป็นแย่งเป็นแย่งในขนาดเลย
อ๋อ
คอยแต่เก่าก็บ่เคย
หลายเนาะแต่ละปีมันหลายมันน้ำท่วมนะเนาะ
คอยแต่เก่าก็บ่เคยแต่เกิดเจ็ดหกจนถึงอายุสี่สิบแปดปีนี่หาเห็นสามปีนี่แหละจิหล่อ
ว้าโตคันน้ำขึ้นแล้วออกรถจิรอเนาะ
โอ้ออกแท้จิหล่อยอมรับ
ว้าโต โอ้มื้อหน้าก็เฮาไป ไปเลาะเบิ่งเนาะบางเทื่อตอนแรงโลดเนาะบ่ว่ามื้อหน้าเนาะ
โดย โดย
ถ้าฝนบ่ตกแห้งเนาะ
โดย
ไปเลาะๆเบิ่งบางเทื่อโซกเด้อ
เออพอได้
บางเทื่อโซกพี่น้อง <laughs> ได้จิรอจีนาย คือสวิงก็ซ้อนเลยเนาะน้องมอมเนาะ
โดย
หากินตามธรรมชาติเนาะ ผักโตนยังหลายบ่นะเขียมเส
เออหลาย
ก็ยังหลายอยู่ผักโตน
ยังอยู่เนาะพอดีเก็บผักโตนเลย
โดย
อันช่วงตอน ปีสองพันสิบสองบาลัดไปถ่ายคลิปอันเด็กน้อยเขาเล่นบอลนั่นเด้เขาเล่นมักสไลเดอร์อยู่แคมป์ตะฟังซี่หั่น ผักโตนบักหลายๆนี่ อยู่หั่นนะ
โดย
บาลัดก็จนได้เก็บเมื่อกินกับลาบกับหยัง แซ่บได้พี่น้อย น้องฝนนี่สูงเท่าใด นี่ลูกสูงเท่าใดนี่
ก็บ่
ซูซี่ก็เลิกกับน้องมอมเนาะ
น้องฝนสูงกว่า
สูงกว่านิดนึงเนาะอืมเออน้องฝนยืนบนนั่นเด้
โดย
นี่ น้องฝนยืนบนโน่นนะนึง
โดย
เออ ซูซี่กันนั่นแหละ ซูซี่กัน แต่ว่า ความน่าฮักนี่ บ้าพี่น้องเลย ความน่าฮักนี่ก็บ่แพ้กันเนาะความน่าฮักกับซูซี่กันอีก อ่าพี่น้องท่านใด วานสองคนนี่ผู้ใดนะฮะก่อนกันซอยคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บลัดได้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเนาะ ก็ฝากพี่น้องทุกคนกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้พี่น้องเอ้ย และที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้บลัดเด้อซอยเบิ่งโฆษณาให้บลัดจนจบเลยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บลัดได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบลัดสิเที่ยวมาหาน้องม่อมน้องฝนดูๆเนาะ คลิปต่อๆไปเนาะคันฝนบ่ตกแห้งบลัดสิ พาพี่น้องไปหาป่าเนาะ กับน้องฝนน้องม่อมเนาะให้เป็นโซ่ฝีมือในการจับป่าในการซ่อน
โดย
แล้วก็ไปเลาะเก็บผักกินหยังตามแคมซี่เนาะเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
โดย
<laughs> เออแต่ละมื้อแม่นหาเก็บผักข้างนอกเนาะอาชีพหลักๆเนาะ
โดยแม่นแหละ
อาชีพหลักๆน้องฝนอืมคนดุคนมั่นเนาะโอ้อนาคตนี่ผู้ใดได้มาเป็นภรรยานี่โชคดีแล้วน้องฝนนี่น้องม่อมคือกันคนดุคนมั่นเนี่ยไปให้ทุกมื้อบ่
โดย
โดย
ไปได้ยาให้ช่วงนี้เสียแล้วหรอบ่
ยัง <laughs> บ่ได้ไปฝนตกมื้อนี้
ฮะ ฝนตกหยุดมื้อนี้เนาะ
โดย
อืม
อ๋อ งามยังบ่เขาให้น้องม่อม
บ่ได้งาม หญ้ามันหลาย
หญ้าหลายเนาะ
โดย
อ๋อฝนตกนี่มันขึ้นแล้วเนาะ
โดย
วันนี้น้องฝนได้เห็นให้อยู่ไสน้องฝน
เฮ็ดไร่อยู่ปากเซพู้น
อยู่ภาคเซไกลบ่
ไกลอยู่ แต่ว่าถ้าบ่ฝนตกแบบนี้ไปบ่ได้บ่มีเรือ
อ๋อ
น้ำใหญ่
น้ำขึ้นแล้วต้องได้ขี่เรือเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่มีเรือเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยพาน้ำลงมาแล้วเนาะสมมุติว่าฝนหยุดมื้อนี้นี่จักมื้อมันจังลงน้ำเนี่ย
ก็บ่รู้คือกันประมาณสองสามมื้อนี้แหละมันสิ
ประมาณสองสาม มื้อข้ามได้เนาะ
โดย
ขี่รถจักรไปฮอดบ่อันให้น้อง
ก็ฮอดอยู่ให้น้องติดทางโลด
ติดทางรถเลยเห็นบ่
โดย ทาง
ได้บ่ซ้ำบ่แต่นี่ออกพลม่วง
ก็บ่ได้อยู่ บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
โดย
แสดงบ่ได้ไกลปานใดเนาะ
โดย
ข้ามฟากซี่ไปนิดนึงก็ฮอดรถเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อขี่รถจักรไปมันอยู่ในแคมทางเลยโอ้
แม่นแหละ
มื้อหน้าพาบาลาดไปเบิ่งให้ไปโซ่ในการเสียให้โซ่ฝีมือในการเสียให้
โดยหญ้าไร่ก็หลายอยู่
โอ้ยาให้ก็หลายเนาะ
แม่นแล้วบ่ได้ไปเสีย
เดี๋ยวบลัดเสียช่วย เอาพี่น้องท่านใดเนาะอยากมาเสียหญ้าช่วยน้องฝนก็มาเด้อพอดีโซนี่กันฝนตกเล่นเนาะหญ้าหกพอดี
แม่น
หญ้าอยู่ให้หก <laughs> น้องฝนก็เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่มีนา
บ่มีนามีแต่เฮ็ดไร่
โดย เฮ็ดไร่
มีแต่เฮ็ดไร่เนาะอ๋อ
โดยแม่นแล้ว
บางๆแล้วก็หาเก็บผักหางนอกไปขายตลาด
แม่นแล้ว
อ๋อเออเนาะเขากินพอกินอยู่บ่แต่ละปีเนาะ
ก็พอกินอยู่แต่ว่าพอกินแบบนี้ มื้ออื่นก็บ่มีข้าวกิน
มื้ออื่นบ่มีข้าวกิน
โดยได้กินแต่ตอนแลง ถ้าว่าหาหน่อไม้ทันก็ได้กิน หาหน่อไม้บ่ทันก็บ่ได้กิน
อ๋อ เด้อ ได้กินแต่ตอนแลงเนาะ
โดย
คันหาทันได้กินหาบ่ทันบ่ได้กิน
โดย
อ๋อเด้อเด้อแสดงว่าหาเงินซื้อข้าวตลอดเนาะ
แม่นแล้ว
หาเก็บผักข้างนอกขายเฮ็ดหน่อไม้แห้งนี่ขายแล้วพอได้เงินซื้อข้าวเนาะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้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 สู้ชีวิตขนาดเนาะน้องฝนก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยอยู่ให้ปลูกหยังไงอยู่ให้นะน้องฝน
ปลูกมักสาลีแต่ว่าหมดแล้ว
โอ้ มันแล้วเอาไปขายมาละ
โดย บ่ได้ขายนะปลูกพอกิน
มีแต่กินบ่
โดยปลูกพอกิน
อ๋อพอได้กินเนาะโดยโดยหน้าขาวเป็นเว้นอยู่ได้น้องฝนขาวเนาะน้องฝนเนาะ
เอา
ซูชิกันเลยกับน้องมอม
น้องฝนคนขาว
<laughs> น้องฝนคนขาว
น้องฝนคนขาว
น้องมอมกับขาวคือกันอ๋อเดี๋ยวพาพลัดขึ้นไปเบิ่งเพื่อนเนาะ
โดย
เป็นได้เพื่อนน้องฝน โอ้ฝนตกเนาะตกแห้งอะไร ยำยำยำ เปียกคักเลยพี่น้อง โอ้ อ๋อ บันนี้เป็นครัวเป็นครัวบนทุกคน
โดยแม่นแล้ว
อ๋อต้มอย่างน้องต้มนะนะ
ต้มละไม้
ต้มหน่อไม้
โดย
อ๋อ มันสุกแล้วบ่ฮัน
ยัง
อ่าหน่อไม้ไล่แค่นี้บ่ฮัน
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ ปอดก็กุ้มเลยเนาะ อ๋อแล้วเราเอาขี้ดินนี่ขึ้นมาห้องเนาะบอนดังไฟนี่ อืม ก็สบายไปนิดนึงเนาะให้อยู่ให้กินอยู่เทิงเฮือนเนาะ
แม่นเลย
มันเป็นเฮือนส่งแต่เก่าหนนะ เออ เดี๋ยวมาทางนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเด้อ
เพื่อนก็บ่ได้ปะ โดย
โอ้ห้องบัดนี้ห้องนอนไผนี่
ของนอนพ่อกับแม่
ห้องนอนพ่อกับแม่บ่
โดยแม่
อ๋อ มันน้องฝนนอนอยู่ไส
น้องคนก็นอนเรือนหมู่แบบว่านอนเรือนเองฝนตกก็มันสิย้อยเปียกหมดบ่มีบ่อนนอน
น้องฝนต้องไปนอนนำหมู่
โดย
อ๋อโดยโดยจุฬาไปนอนเฮือนไผ
นอนเรือนเด้เรือนผู้แป้นใหญ่ๆหั้น ใกล้ๆหั้นเด้
ไปนอนเฮือนแป้น เฮือนหมู่คนมีหลังแป้นครับบ่
โดย
อ๋อ บัดบ่นี้แม่นผู้ใดนอนอยู่นี่ น้องฝน
อ้าย
อ้ายนอน
โดย
อ๋อ
ถ้าว่าอันฝนตกแรงก็เปียกหมดคือสาดไปพู้น
โดย อ๋อโอ้เอาผ้าบัดอันนั้นเลยเนาะ
โดย
ฝนหัวแห้งบ่จะเอาผ้าบัดห้องแล้วนี่
โดยแม่นแล้วฝนหัวแรง
อ๋อ
ถ้าว่าบ่ได้เอานี่หัวก็สิเปียกหมดเลยเรือน
จะเอาผ้าบัดห้องเลยเนาะอืม โดยโดยโดย บัดนี้เออตัวนี้ฝนหัวใส่บ่แต่เอาหมอเนี่ย
โดยแม่นแล้ว
เดี๋ยวหมอห้อง
ฝนหัวใส่มาเลยมันมันมันแห้ง
ฝนหัวพี่น้องเอ้ยอืมฝนหัวแล้วเป็นเอาหมอเอาหมอนี่มาห้อง โอ้ อันนี้ขึ้นมานอนเฝ้าเลยเนาะนอนเฝ้าเฮือนแล้วเนาะ มัน ขึ้นบ้านนี่มานอนนำกันกับน้องมอมแม่นบ่
โดย
เฉพาะได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นแชทมาหาบาลัดบัน น้องมอมเราไปนอนกับน้อง น้องคนหนึ่งอันชื่ออย่างว่าชื่อฝนเนาะเพิ่นนะ
โดยแม่นแล้ว
เออฝากให้บาลัดไปถ่ายเพิ่นเด้อว่า อยากอยากเบิ่งคลิปเพิ่นว่าบาลัดก็เลยมาถ่าย เอาน้องฝนนี่ อ๋อโรงเรียนบอกเขาเนาะบ่ได้เข้าออกแต่โดนแล้ว
โดย
อืมเรียนฮอดปสามก็เลยออกเนาะ พออ่านได้อยู่บ่น้องน้องฝนพออ่านได้อยู่บ่
ก็ลืมหมดแล้วอ่านบ่ได้โดยแม่นแล้ว
ลืมมาแล้ว ลืมไวเลย น้องฝนก็ใช้โทรศัพท์อยู่บ่
บ่มี
บ่มีโทรศัพท์เลยอ๋อคิดว่ามีโทรศัพท์ว่าจะขอ
โดย
Facebook ขอเฟซขอเบอร์ไว้
บ่มี
สบายบางเทื่อยันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากได้เฟซอยากได้เบอร์
โดย
อยากให้เพิ่นติดต่อมาหาน้องฝนโดยตรงเลย
โดยแต่ว่าบ่มีโทรศัพท์
นะ อ๋อตอนนี้บ่ทันได้มีโทรศัพท์ใช้เนาะ
โดย
โดยอันนั้นแม่นผู้ใดน้องชายของน้องฝนบ่
โดย แม่นแล้ว
อ๋อสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะอยากติดต่อมาหาน้องฝนก็คือว่าเนาะเพิ่นบ่มีโทรศัพท์มือถือบ่มี Facebook เนาะบ่ได้ใช้โทรศัพท์พี่น้อยบ่รับยินดีเป็นสะพานบุญเนาะหรือว่าเป็นข้อมูลติดต่อให้เนาะถ้าพี่น้องต้องการช่วยเหลือหยังเพิ่นเนาะอยากฝากเงินฝากหยังมาให้หรือว่าอยากฝากเครื่องนุ่งของถือมาให้เพิ่นเนาะเครื่องใช้ของสอยก็บ่รับก็ยินดีเนาะสะพานบุญนำเอามาให้พี่น้อยก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้สิ้นสุดเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อก็สิบปลายยี่สิบนาทีแล้วเนาะขอขอบใจขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวไปรับกลับกันเด้อ